ต้องยกความดีนะครับให้กับพันตำรวจเอกเชิดศักดิ์เฉลียวสิงห์นะครับท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจนะครับเดิมบางนางบวชนะครับ ซึ่งท่านเป็นคนที่มีเลือดนักกีฬาท่านมาสร้าง นะครับกีฬาให้กับเมืองสุพรรณได้ยิ่งใหญ่ก็คือมวยไทยนะครับให้ชาว คนไทยได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ คนสุพรรณบุรีว่าจัดมวยได้ นะครับมีสถิติที่ยิ่งใหญ่ นะในโลกเลยครับ จัด14 วัน 142 คู่นะครับที่นี่ไม่มีชาติไหนทำได้ครับ ไม่มีจังหวัดไหนที่ทำได้เอากับจังหวัดนี้ครับเอาละครับมวย ยกสำคัญแล้วครับยกที่3เดินเข้าหานะครับไม่สนแล้วครับทั้งคู่ก็ไม่ถอยกันแล้วเพราะว่าต่างคนก็มีเข่าเป็นในสไตล์ของตัวเองอีกคนหนึ่งขวาอีกคนหนึ่งรวบ อ้าวรวบตี อีกคนหนึ่งก็เด้งตีอีกคนหนึ่งพยายามหาเหลี่ยม นะครับฝ่ายแดงนี่สูงกว่านะครับแต่ก็ยังเข้าไม่ได้ดีเท่าที่ควรความพยายามเดินเข้าไป ใครหมดแรงเป็นฝ่ายแพ้คู่นี้ ว่ามวยประเภทใช้กำลังที่จะทำให้คู่ต่อสู้นะครับหมดแรงนะครับเอาละครับหยิบตีได้ไหม กรรมการบอกยังตีไม่ได้ก็แยกมาเริ่มต้นกันใหม่ ยกที่3เจ้าสมุทรชื่อเจ้าสมุทรนี่ต้องยิ่งใหญ่นะครับเดินเข้าเล่นวงใน ส่วนไซมอนก็ไม่ธรรมดาครับพยายามมีขวางหน้าแทงโอ้โหแทงสวยครับ เจ้าสมุทรนี่ ต้องพยายามสูงครับ โดนเข้าไปโดนแข้ง ไม่เป็นไรครับโดดเลย เนี่ยนักมวยเขาบอกว่า หัวใจนี่ต้องเกินร้อย อาวุธเป็นรองแต่ว่าหัวใจดีนี่เดินเข้าไปคู่ต่อสู้หมดแรงเมื่อไหร่ก็เสร็จเราเลยนะ เดิน ตีได้ไหมอ้าวเริ่มตีได้แล้ว อย่าหมดให้เห็นนะครับไซมอน โอ้โหหมดเวลาเร็วนะ หมดยกที่3